ตายแล้ว คนเถื่อนทำไมเจ้าไม่ฟิตเอาซะเลย แบบนี้ต้องจับเข้าค่ายฝึกกลับมาหุ่นฟิตพร้อมรบเหมือนเดิม เปิดตัว Summer Jam อีเวนต์ลดเวลาอัปเกรดครั้งใหญ่ใน Clash of Clans Summer Jam คืออะไร Summer Jam คืออีเวนต์ลดเวลาอัปเกรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็น สี่ ช่วงดังนี้ ช่วงที่ หนึ่ง Summer Jam ค่ายฝึกทองคำ เริ่มวันที่ สาม กรกฎาคม เวลาบ่ายสาม ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เวลาบ่ายสาม มีระยะเวลา สิบ วัน ใน สิบ วันนี้ การอัปเกรดใดที่ใช้ทองคำจะลดเวลาอัปเกรดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการประดิษฐ์ทองคำเมืองหลวงในโรงหลอมด้วยนะ แต่ว่ากำแพงและอาวุธที่มีเวลาชั่วคราว เช่น supercharge และสถานีประดิษฐ์จะไม่ได้ลดเวลา เหมืองทองคำจะผลิตทองคำสองเท่า และเพิ่มความจุ ช่วงที่หนึ่ง เหมาะกับการเร่งอัปเกรดอาวุธมากๆครับ ช่วงที่สอง Summer Jam ค่ายฝึกน้ำอมฤต เริ่มวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม มีระยะเวลา เก้า วัน ใน เก้า วันนี้ การอัปเกรดใดที่ใช้น้ำอมฤตจะลดเวลาอัปเกรดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการประดิษฐ์ทองคำเมืองหลวงในโรงหลอมด้วยนะ แต่ว่ากำแพงและอาวุธชั่วคราวไม่ได้ลดเวลา เครื่องสูบน้ำอมฤตจะผลิตน้ำอมฤตสองเท่า และเพิ่มความจุ ช่วงที่สอง เหมาะกับการเร่งอัปเกรดสิ่งก่อสร้าง และวิจัยทหารอาคมเครื่องจักร รวมถึงการอัปเกรดปู่เด่นด้วย ช่วงที่สาม Summer Jam ค่ายฝึกน้ำอมฤตมืด เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม มีระยะเวลา สิบ วัน ใน สิบ วันนี้ การอัปเกรดที่ใช้น้ำอมฤตมืด จะลดเวลาอัปเกรดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการประดิษฐ์ทองคำเมืองหลวงในโรงหลอมด้วยนะ แต่ว่าอาวุธชั่วคราวไม่ได้ลดเวลา เครื่องขุดเจาะน้ำอมฤตมืด จะผลิตน้ำอมฤตมืด สองเท่า และเพิ่มความจุ ช่วงที่สาม เหมาะกับการอัปเกรดผู้กล้า และการวิจัยทหารน้ำยา ช่วงที่สี่ Summer Jam ค่ายฝึกทุกอย่าง เริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ แปด สิงหาคม เวลาบ่ายสาม มีระยะเวลา เจ็ด วัน ใน เจ็ด วันนี้ การอัปเกรดที่ใช้ทองคำ น้ำอมฤต และน้ำอมฤตมืด จะลดเวลาอัปเกรดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากำแพงและอาวุธชั่วคราวไม่ได้ลดเวลา เหมืองทองคำ เครื่องสูบน้ำอมฤต เครื่องขุดเจาะน้ำอมฤตมืด จะผลิตเพิ่มขึ้น สอง เท่า และเพิ่มความจุ สอง เท่า ช่วงที่สี่ เลือกได้เลยว่าอยากอัปเกรดอะไรให้เสร็จก่อน จัดไป คราวนี้คุณผู้ชมคงเกิดคำถาม ถ้าเติมบัตรทองคำ มันจะลดเวลาเพิ่มไหม คำตอบคือลดเพิ่มดังนี้ครับ เอาเวลาทั้งหมดคูณด้วย ศูนย์จุดแปด แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า จะเท่ากับเวลาที่เหลือนะครับ ดังนั้นมันจะลดเวลาสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเอามาบวกกันนะ หากผู้ชมต้องการเร่งการอัปเกรดในช่วง Summer Jam แก้วมองว่าเติมบัตรทองคำคุ้มมาก ลดเวลาเพิ่มขึ้นและขอฐาน clan ได้เร็วขึ้น หากคุณวางแผนจะเติมบัตรทองคำสามารถเติมและสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ใช้ได้ทั้งในเกมและในเว็บ Supercell Store ขอบคุณทุกท่านที่ใจดี สนับสนุนแก้วมาตลอด และนี่คือข้อมูลอีเวนต์ Summer Jam บอกแก้วได้นะว่าคุณผู้ชมจะอัปเกรดอะไรในอีเวนต์นี้ หลังจากที่คนเถื่อนบวมบิ๊กเบิ้มเข้าค่ายฝึกแล้วหวังว่าเขาจะกลับมาฟิตเหมือนเดิมนะ